มึงเร่งความเร็วแล้วไง กูตีทะลุเดฟหมดเว้ย
ไป ปั๊บปั๊บปั๊บจะตายหมดเลยป่ะ combo เนี้ย
เฮ้ยเชี่ยวทำไมตอนพี่เล่นเองมันไม่โหดงี้วะเดี๋ยวลองใช้ตัวหลับลองใช้ตัวหลับอยากลองดูเฮ้ยนั่นคือไอ้นนท์มึงโดนแบบนี้แน่นอน
แบบนี้แหละจำไว้จดจำไว้แบบนี้จำภาพนี้ไว้
ถ้ากูแพ้มันจะเสียถึงอาจารย์ไงมันไม่ได้เว้ยเข้าใจป่ะเอาละโจ๊กเกอร์ปามเลยลูกพ่อ
ทำอะไรอ่ะ ไปอย่าพึ่งดิอยู่ไป มาเปล่า
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมและอย่างที่เห็นครับทุกคนในคลิปล่าสุดของนนท์นะ
อันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ท้าไปในไลฟ์ก่อนแล้วกันโอ้โหเขายังไลฟ์อยู่เลย
ทุกคนมีคนมาท้าว่ะเฮ้ยมีคนมาท้านนท์
ไม่ เอ้ยไม่เอาอยากจะเพิ่มเลือดอีกแล้วไหมฮะจงหายไป ปั๊บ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 
เวลมันน้อยทุกคน ผมโดนมันตบยับเลยทุกคน ไอ้ชนะมันอยู่ตาสองตาแล้วมันโดนมันตบแบบอายลูกเพลงหมดเลย แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ทุกคนฮะในฐานะที่ผม มีอาจารย์ที่ดีเป็นถึงอันดับหนึ่งของโลกวันนี้ ผมจะให้อาจารย์กายหงิดของผมนะมาจัดทีมจัดเด็กและกลับไปแก้แค้นนนท์ฮะ นนท์ เจอคุณแน่ฮัลโหลกายได้ยินไหม
ได้ยินครับติดเอกอันดับ2ของผม
อ๋อสวัสดีท่านอาจารย์กายหงิดนะครับผมฮะ
ฮะได้ข่าวว่าลูกศิษย์นี่ไปโดนนวดโดนตบมาเหรอเนี่ยโอ้โหเสียเชิงจัดเลย
ไม่มันคือมันน่าจะโกงแหละไอ้นนท์น่ะพี่โดนไอ้นนท์ตบ
อ๋อใช่ป่ะผมก็ว่าอยู่
ลายนั้นน่าจะโกงแล้วเนาะใช่ป่ะ
ว่าขาเนี่ยเขาแบบเหลี่ยมๆอ่ะเออ get อยู่ get อยู่
ก็พี่โดนเขาตบคา stream มาวันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาขอคำชี้แนะจากกายแบบว่าช่วยจัดทีมให้พี่หน่อยให้พี่เนี่ยไปแก้แค้นมันคืนหน่อยวะไม่ไหวจริงวะ
ได้ครับก่อนอื่นพี่เข้าไปที่ monster ของพี่ก่อนเลย
จัดไป
เฮ้ยเฮ้ยทำไมถึงไม่ up level ลาพิษน้ำครับผมตัวอย่างโกง
ตังไม่พอ
<laughs> คุณเอา mana เอาเงินไป up ตัวอะไรหมดถึงไม่ up ตัวโกงๆอย่างลาพิษน้ำ
นี่ไงอัพตัวนี้ไงกายอัพตัวนี้ไง
โอ้ยโจ๊กเกอร์อุ้ยมีเม็ดม่วงด้วยกูยังไม่มีเลย
นี่คือลูกเพจกายนี่มาบอกเยอะมากนะใจร้าวมีเม็ดม่วงได้ไงกายหงิดยังไม่มีเลย
โอเคพี่ออกมาตรงหน้าการ์ดใหม่พี่ไปดูที่ deck ของพี่ก่อนเลยตัวอะไรบ้าง
รูปแบบทีมก็จะเป็น พี่เอาไว้เหมือนแบบเอาไว้ล้างซีซีอ่ะเพราะว่าทีมพี่จะชอบเจอพวกอารมณ์แบบว่าพวกตัวเผาไฟอ่ะ
เอาโอเค
แล้วก็เป็น
โอเค skill ผมเข้าใจพี่
ไป
เฮ้ยน่าสนใจ
ใช่เหรอน่าสนใจเหรอเก่งเหรอ
เราจัด comp ไปทางเลเวล9ก่อนดีกว่าใช่ใช่
เพราะเลเวลสำคัญสุดใช่ปะ
เลเวลมันเห็นผลกว่าพี่เอาไอ้นั่นออก
พี่จับ เอาอะไรออก
ตัวแรกอะเลเวล9อะ
ราคาเนี่ยเอาราคาออกเหรอ
ใช่ลูกรักเหรอ
จริงไหมเนี่ยนี่ลูกรักเลยนะนี่โอ้โหมันแบบตัว main เลยนะตัว main เนี่ย
น่าจะได้บอกลาแหละพี่จะบอกให้ว่าตัวที่อยู่แถวหน้าสุดอ่ะมันควรเป็นโกเลมฟ้าของพี่
โอ้ my god แต่ว่าพี่ต้องบอกลามันสินะ ลาขาดลาก่อนเพื่อน
ป้าบ
โอ้
แอะ
โอ้พี่เปิดสุ่มตัวนั้นได้เยอะสุดแล้วนะ
<laughs> พี่ไม้กดเคาน์เตอร์ไวป่ะแบบเวลาแบบกดทันมาเวลาเขา skill มาปกติแล้วอะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็มีโลก
ได้อยู่นะได้อยู่เออ
มีโลกบ้างมีโลกบ้างมีโลกบ้างอะไรบ้าง <laughs> มันจำได้ตอนที่พี่สู้กับนนท์ลำบากมันมี2ตัวเว้ยก็คือมีไออุกาบะใช่ไหมแล้วก็ไอจิ้งจอกที่แม่งขโมย
งั้นพี่เอาไอ้นี่ขึ้น
stat อะโคตรกำหมัดเลยตัวนั้น
อ้าวมีจิ้งจอกด้วยเหรอ
ใช่มีจิ้งจอกด้วย
จริงๆผมกะจะให้พี่ใส่นกแก้วน้ำแต่ว่าถ้าเจอจิ้งจอกมันจะขโมยโล่ไปหนักกว่าเดิมพี่ลองใช้ตัวหลักตัวหลักเนี่ยเป็นตัวที่คนค่อนข้างแบบไม่ค่อยเห็นค่าแต่ถ้าเกิดพี่จะมาแก้ทางไอ้ตัวหัวกะโหลกมันโดยเฉพาะใช้งานได้อยู่ตัวหลักเอามาแทน
อ๋อ อ๋อมาเสกหลับใช่ไหม
ผู้หญิงร่างดำ ต้องเคาน์เตอร์เท่านั้นนะถึงจะเห็นศักยภาพแบบเห็นไอ้ตัวกะโหลกมันอะปา
เฮีย
Doomsday มาเมื่อไหร่อะกดเคาน์เตอร์ตัวนี้คือแบบเขาเสีย mana ฟรีแล้วก็หลับเลย
อ๋อก็คือพี่ก็ต้องแบบนิ่งมากๆจนกว่านนท์จะ skill มาใช่ไหม
ใช่ ใช่โอเคมาต่อไอ้เจ้าแม่มดพี่มีหินขาวได้อยู่หินขาวแถมเลเวล9ด้วย
อันนี้ใช่ไหมเอาแล้วมันแต่ไอตัวแม่มดกับไอกิฟฟินลมมัน status มันแนวเดียวกันไม่ใช่เหรอ skill
ผมจะบอกความเด็ดของเกมนี้ให้กิฟฟินลม buff อะไรครับ
buff ความเร็วใช่ไหม buff mana
ถูกต้องแล้วไอ้เจ้าแม่มดอัพ buff อะไรเอ่ย
buff mana กับพลังโจมตี
เกมเนี้ยมันจะ stack กันเว้ยพี่
อ๋อก็คือทับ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 ใช่ป่ะ
มันจะเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามกิฟฟินลม buff ความเร็วจะเป็นสองขั้นถูกป่ะแต่ว่าตัวแม่มดจะ buff ให้ขั้นเดียวพอแม่มด buff ต่อหรือว่าแม่มด buff ก่อนใคร buff ก่อนก็ช่างมันแต่สุดท้ายรวมกันก็จะเป็นสามขั้น
อ๋อ
และถ้าเกิดใช้คุ้มมันจะเป็นอย่างนี้พี่ไม้นึกภาพตามกายนะกิฟฟินลม
แล้ว อืม
buff ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่ง buff ไปก่อนปุ๊บพอ speed ที่มัน buff มาจะหมดเวลาแล้วอ่ะพี่กดตัวที่ buff ความเร็วอีกตัวหนึ่งคราวเนี้ยมันจะเป็นขั้นที่สามแล้วก็เวลาจะเริ่ม cooldown ใหม่
เชี่ยร้ายกาจก็คือไอ้เวลาเดิมที่กำลังจะหมดมันก็ทบกลายเป็นอันใหม่แล้วก็บวกหนักไปกว่าเดิมถูกป่ะ
ถูกต้องมันจะกลายเป็นขั้นสาม
เชี่ยร้ายกาจ
ใช่แล้ว mana คือจะแบบไหลปื๊ดป๊าดหัวแตก skill เป็นขี้
อาจารย์เป็นไงสิเป็นงั้นทุกคนตามเลยตามเลย
อันนี้ฟังนะพี่ไม้จะเน้น combo อย่างเดียวเลยนะ
ได้ได้ได้
combo จำได้ป่ะพี่
ได้ได้ก็คือ เล่น turn mana 3แล้วก็โจ๊กเกอร์ปลา
mana ไม่ต้องสามก็ได้แต่ขอ mana ไม่ต้องสามก็ได้แต่ขอให้แม่มดได้ออก skill เพราะมัน buff damage ให้เราสองขั้น
โอเคโอเคโจ๊กเกอร์ปลาปุ๊บแล้วก็
โอเคแม่มดออกปุ๊บโจ๊กเกอร์ตาม
หยิบการ์ดโจ๊กเกอร์ขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็ปาอีกรอบ
จำได้ไม่ใช่ ใช่
เชี่ยรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกเหิมเฮ้ย
ลุย เติมครับนอน
โอเคเราต้อง warm ก่อนป่ะหรือเราทักนนเลยตบเลย
ๆเอาไหมพี่ลอง combo ก่อนผมจะยืนเฉยๆใช่
นี่ใช่ลงแรง มาเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยผมว่าตอนนี้ไอ้นนท์นี่ต้องสั่นกลัวแล้วทุกคนรอเลย อ่ะปั๊บไป เล็ง turn
อ่า
ปั๊บเนี่ยโจ๊กมานี่โจ๊กมานี่คือเตรียมใส่เลยฮะ
อย่างนี้ยกมาใส่เลย
เอาแล้วนะ
เจ็ด เจ็ดเม็ดแล้วไม่เป็นไรปาไป ปา
อุ้ยชื่อแรงว่ะ
โอเค
ดึงเลยปะ
ดึงเลยดึงเลย
เออ
ยิง
มึงเล่นความเร็วแล้วไงกูตีทะลุเดฟหมดเว้ย
ไป ปั๊บปั๊บปั๊บจะตายหมดแล้วไอ้บ้าคอมโบเนี้ย
เฮ้ยเชี่ยวทำไมตอนพี่เล่นเองมันไม่โหดงี้วะเดี๋ยวลองใช้ตัวหลับลองใช้ตัวหลับอยากลองดูเฮ้ยนั่นคือไอ้นนท์มึงโดนแบบนี้แน่นอน
นั่นแหละจำไว้จดจำไว้แบบนี้จำภาพนี้ไว้ นั่นแหละเย็น
ตายซะเถอะ
สวยสวยทำถูกแล้ว โอเคจีจีละ เป็นไง
เฮ้ย
ไม่ส้มก็ลงไปจูบดินได้เนี่ยคอมโบโจ๊กเกอร์
เชี่ยเอาว่านี่สินะคือสิ่งที่เรียกว่าอาจารย์ดีใช่ไหม <laughs> เช
รอเคาน์เตี่อร์อย่างนั้นเลยทำถูกแล้วเลยแปะเลย
ย มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
ครับไอ้เหี้ยพี่นนท์เอาตัวหัวกะโหลกออกไอ้สัตว์
<laughs> สรุปคือไอ้นนท์ฟังอยู่อ๋อเหี้ยไม่เอามาเคาน์เตอร์กูได้เลยเหี้ยออกแล้วกัน ก่อนที่จะไปตบ Nontakan นะผมครับวันนี้ใจร้าวก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับผมสำหรับลูกค้า AIS นะครับผมรับฟรีนะผมคัมภีร์ลึกลับ1เล่มนะครับเมื่อซื้อแพ็กเกจ summon เวทมนต์รายวันบน Google Play ผ่านค่าโทร AIS ตั้งแต่วันที่1ถึง30 มิถุนายน 2564 เท่านั้นนะครับผมแล้วยังไม่หมดนะฮะอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะผมสำหรับลูกค้าใหม่ Shopee Pay นะผมที่ไม่เคยจ่ายเงินบน Shopee Pay มาก่อนสามารถไปเก็บคูปองในแอป Shopee Pay นะผมลด 90% ครับสูงสุด100 บาทนะผมแล้วนำไปซื้อแพ็กเกจอะไรก็ได้เพื่อรับส่วนลดดังกล่าวนะครับผมนะบอกเลยครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้อย่ารอช้าครับไปจัดกันเลยครับผมฮะไป เราไปตบไอ้นนท์ให้อาจารย์กายหงิดภูมิใจดีกว่า Let's go ฮัลโหลนอนฮัลโหล
โอ้โหโหลโอ้โหมาทักอะไรตอนนี้เนี่ยคนจะหลับไปนอนแล้วไอ้เหี้ยตี
เฮ้ย
2แล้วอะ
นนท์มึงรู้เปล่าตั้งแต่ที่มึงมอบความพ่ายแพ้กูว่านอนไม่หลับกินไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย
เหรอโอ้มึงกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหรอแล้วถ้ามึงแพ้กูอีกรอบนี้มึงจะทำไงเนี่ยฮะมึงไม่ฉาก
ไม่ วันนี้กูจะมาแก้แค้นมึงเพื่อนกูมีอาจารย์กายหงิดมาด้วยกูติวกันมาแล้วใช่ปะกาย
ฉากไอ้เหี้ยเหรอ
ไม่ผมอยู่คุมเลยตอนเนี้ยพี่ไงกลัวเด็กฮาคิ
โอ้ยเหี้ยมึงเอามาคุมเลยอะ
หยองเด็กคนลุกสู้คนลุกสู้
ไอ้นี่คือโอ้โหคนลงทุนอะ
ถ้ากูแพ้มันจะเสียถึงอาจารย์ไงมันไม่ได้เว้ยเข้าใจป่ะต้องเอาคืน
ทำเหมือนที่ซ้อมทำเหมือนที่ซ้อมลูกศิษย์
โอ้ได้เลย
วันนี้ซ้อมมา
เขาแค่นี้พอทำเหมือนที่ซ้อม
อะไรมึงซ้อมอะไรกันนักหนาขนาดนี้วะเนี่ยมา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 ลองหน่อยดิลูก
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาวะ
เอาเว้ย
เป็นออฟอะไรวะเนี่ย
เอ้ยตื่นๆหน่อยไหน
เฮ้ยแต้มเราเยอะกว่าแต้มเราเยอะกว่า
เวล10เวล9อย่าไปหยอง
อะไรวะเนี่ย
นี่ไงนี่
ทำเหมือนที่ซ้อม
ไอ้กะโหลกเวนมึงเจอกู
เฮีย เฮียโจ๊กเกอร์มึง
เอาไอ้เหี้ยอย่างเชี่ยเอ้ยสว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 ย
เฮ้ยเอ้ย
ได้อยู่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 
เฮ้ยบับแล้วไอ้เหี้ย
เพิ่มก่อนเร็วไปโดด
ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
นะโดน
สด
บับเร่งว่ะ
อ้าวเอาไอ้
บับเร่งว่ะ ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้ไม่ควรรีบเนาะเพราะโจ๊กเกอร์จะได้อยู่แล้ว
กูตีกูตายนะอุ้ยจะตายเนี่ย
ชิบหายละชิบหายละชิบหายเฮ้ยปั๊บก่อนปั๊บไปอย่าล้นดิแต่ทำอย่าล้นไอ้สัส
เฮ้ยมันกูใช้การไม่ได้วะเฮ้ยกูใช้การไม่ได้
เฮ้ยไม่อ้างนี่ไม่อ้างไม่อ้างนี่ไม่เอาไม่เอาเอาละโจ๊กเกอร์ปาไปเลยลูกพ่อ
อะไร ไม่ทำอะไรอ่ะ ไปอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งฟัน
ไอ้สัส
มาเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไปวะ
เรื่องการ
no ไอ้น้องมึงจะทำอย่างนี้
เฮ้ยลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอนกต้องตายแล้วนกต้องตายแล้วมา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ
เฮ้ย
อ
วิเดียวมิงกูสวนได้แล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ย
ปั๊บอะไรเยอะแยะวะ
ไอ้กายมันเริ่มไม่เหมือนที่เราคุยกันแล้วนะชิบหายแล้วตอนนี้กูเริ่มชิบหายแล้วนะ
เฮ้ย อย่าพึ่งเดียวไอ้ปั๊บเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขโมยเก่งเหลือเกิน ไอ้เชี่ยเฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮ้ยตายเลย ตายแล้วเอาลักทำไมกูยังไม่ทำอะไรเลย
หลับ เออส่งพลังไปก่อน ไอ้เชี่ยมันไปตรงตรงมัน
เอาผม จะเป็นลูกแล้ว
เออ
อ๋อหัวร้อนมาหัวร้อนมา
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เรื่อง skill ไม่มีเลยตัวไม่มีเลย
ใช่ป่ะเราเพิ่มไอ้แท็กก่อนนะ
อุ้ยบัฟใหญ่เลยอุ้ยบัฟใหญ่เลยอุ้ย
ตายซะเถอะไอ้นอน
ตายตาย
ไอ้
อุ้ย
ตายซะเถอะไอ้นอน
ตายตาย
ไอ้
มีปลาไปไหนเนี่ยฮะปลาอะไรอ่ะ เอ้า
จบละ
หนักเลยมึง
จบละไอ้เหี้ยทุกอย่างที่ทำมาไอ้สัตว์หมดกัน
ตื่นเต้นหน่อยได้ไหม
ชิบหายละ
เอ้ยไหม
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ขวางกูจังเลย
ตายแล้วแหละเออ
เชี่ยโน
ตายไหม
ครับ
เอาอ้าวเคาน์เตอร์ได้ก็อ้าวเข้าไป
โอ้ยเหี้ยเรียบร้อยโดนห้ามเลือด
เหี้ยปลาคนแรงเลย
ไอ้เหี้ยมันปลาแรงจังวะ
มึงยอมเมื่อไหมแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลูกศิษย์ผม
โอ้โห
สิงสนามซ้อมหมูสนามจริง
กายมันไม่เหมือนที่เราซ้อมมาสักนิดเลยวะ
จบเลย
ไม่ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ลกจัดลกจัด
อีกแล้วมันโลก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 
เอ้ยเมื่อกี้ผมต้องวิเคราะห์นิดนึง
อ่ะ
ตอนเนี้ยโจ๊กเกอร์จะเล่นยากหน่อยๆเพราะว่ามีไอตัว buff ไร้เทียมทานเคาน์เตอร์ต้องใจเย็นหน่อย แล้วก็ยังยากอยู่ดีเพราะว่าทีมของพี่นนท์เนี่ยมีธาตุไฟเยอะโจ๊กเกอร์มันธาตุลม
อ๋อมันแพ้ทางใช่ไหม
มาใหม่ก็
เอามาเอามาเอามาเฮ้ยมึงเอาไปตัวอะไรเทียมทานมึงออกดิตัวเหี้ยนี่ไม่เกรียนใช่ไหม
เอาตัวหน่อยสิ
ตัวไหนเกลียดไว้
ไอ้เหี้ยมันอะไรเทียมทานมึงเนี่ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยไพ่ขึ้นมือวะกายเอาวะ
เออนั่นแหละ
เออ
โอ้ขึ้นมือดีซะด้วย กูไม่ได้ได้ไงวะกูงงเลย
เอาอีกละไอ้สัตว์อีกแล้วกูละเกลียดที่นี่ชิบหายเลย
เอ อก็ไอ้นี่ก่อน ก็ต่อยเพื่อนหน่อย ต่อยเพื่อนไม่ถูกบางที นกมึงง่ายไปต้องเอานกออกก่อนแล้วนกกวนตีนเกินนะเกินอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยนกเอี้ยง
โอ้เชี่ย ชิบหายละ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้โดนใจเย็นโดน
เฮ้ยทำไมมันตายไม่ได้วะ
สวย
สวยสวย
เฮ้ยมีการ์ดเทพมาว่ะ
เหี้ยนกเอี้ยง
เฮ้ยไม่น่ารีบไม่น่ารีบใช้เลย
ต้องข้ามกูจะข้ามให้ได้นกเอี้ยงไอ้นกเร็ว มึงไม่ตายหรอกตัวนี้กูไม่ตาย
เออ
เฮ้ย การ์ดดีมากเลยเนี่ย
โอเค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 รู้กัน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 
เฮ้ย
แม่งเอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว
ตันดิเอ้ยไม่ตันว้าวไม่ตันวะกู
<laughs>
เฮ้ยอย่าพึ่งมึงทำอะไร
ไอ้สัส
มึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
แม่งขัดกูเยอะชิบหายเลย
กูรู้แล้วมึงจะทำอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย
เอาไว้ปาไว้
เฮ้ยฉลาด
อ้า
ปั๊บปั๊บ
วเลยนี่มึง
เออ
แสบ กูจี๊ดเลยกูจี๊ดเลยมึงทำกูจี๊ดเลย
ผมบอกเลยลงไปแดน
แม่ง
กูจี๊ดเลย
โอ้ง
จี๊ดเลยเฮียมึงทำกูจี๊ดเลยเหรอไหม จะเกินไปแล้วนะ
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
คือมันจะเกินไปนะ
เฮ้ยมันตายไอ้นี่มันตายตัวเดียวเลยนะ
คือเนี้ยมึงต้องไปแล้วแหละ
ไอ้นี่มันตายตัวเดียวเอง
หาว่ะ
นนท์ใจเย็นดินนท์
ไอ้เหี้ยกดไม่ทัน
เอ อเหลี่ยมมึงเยอะเหรอเหลี่ยมมึงเยอะเหรอปาแม่งเลยจงกลง
ตีเด็ดกู ตีเด็ดกู กูเติมเลือดก่อนกูเติมเลือดก่อนแม่งเอ้ย
ไอ้เชี่ยแม่ง
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนไอ้นี่มันตีเด็ดกูเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นทำงี้วะ เอาเฮีย
เฮ้ยเอามาตายอยู่เอามาตายอยู่เอาไอ้สัตว์ทะลุ
ทำได้แบบ ทำอะไรอมตะอะไรอมตะอะไรไหมกูลบบัฟได้
ไม่นะ
เออหัวม่วงว่ะมึงจะเอาไอ้หัวม่วงถลอกเลยหัวม่วงถลอกไปเลย
ไม่นะ ชิบหายแล้วกู
เรียบร้อยไหมเตรียมตัว
ชิบหายแล้ว น
เกี่ยวละดองแน่ๆ
นขอกูฆ่า
กูบอกเลยว่าเกี่ยวระดองแน่ๆเลย
แถวหน้าได้ป่ะข อแถวหน้าได้ป่ะขอแถวหน้าขอแถวหน้านนขอแถวหน้า
นะ ไม่เอาไม่ให้อย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งตีกู
เฮ้ยได้อยู่พลาดินอึดอยู่อึดอยู่
มึงยังเร็วไปไหม มึงเร็วเกินไป มึงจะเร็วเกินไปดิกูจะตาย
หิวไปหิวไป
มึงก็เติมเลือดเก่งเนาะมึงเนี่ยเอาไป
ฮึบ เอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
กันได้สวยยังมีหวังเรามีหวังเรามีหวังเรามีหวัง
เดี๋ยวนะ สวยเหรอ สวยเหรอมาตาแมงเลยนี่ไง
กูไม่ไหวกูอยากใส่เดียวไอ้ตัวนี้ว่ะ <laughs> กูอยากใส่เดียวกับมัน
สวยเหรอมึงสวย มึงสวยเหรอมึงสวยเมนบัว
เชี่ยคือแบบ ลืมคิดไอ้ตัวนั้นไปเลยตัวแม่งกวนตีนจัดเลย
สวยบัวสู สวยบัวสู
มาแล้ว
นนท์ขอตีทีนึงขอตีทีนึง
มึงต้องยอมแล้วอ่ะกูให้มึงตีก่อนก็ได้ให้เคาน์เตอร์ให้ดูเลือดก่อนให้ดูเลือดเลือดมึงเยอะเลือดมึงไม่พอแล้วนะ
ไม่นะ
แต่
โอ้โหทำทีมละเคาน์เตอร์ไอ้หัวกะโหลกมันมีไอ้ตัวอมตะไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย <laughs> กายดีขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่เจ้าทำดีแล้ว
no เหี้ย
เดี๋ยวข้าแก้แค้นให้
เอ้ยแม่งไอ้ไม้ที่หลังไม่เอาแล้วนะมันดึกเกินนี่มึงเห็นไหมตี 2 จะครึ่งแล้วเนี่ย
คนแพ้กูจะพูดอะไรได้วะเนี่ยฮะกูจะพูดอะไรได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่ามันเป็นในความต่างของเรื่องเลเวลของแผงหน้าจริงของแผงหน้าของโดนแม่งยืนได้โคตรนานเลยตอนนี้ผมแบบมีดีแค่แผงหลังจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะผมในการทำให้แผงหน้ามันอึดขึ้นยิ่งขึ้นผมว่าคราวหน้ามาเนี่ยผมเอามันคืนได้แน่นอนนะผมว่าไม่ให้เสียหน้าอาจารย์กายหงิดแล้วเอาจริงอะแต่อย่างไรก็ตามนะทุกคนถ้าใครอยากจะได้ความแฟร์ในการสู้นะผมแนะนำโหมดนี้นะผมว่า World Tour นะครับผมนะครับก็จะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับผมนะสู้กับทั่วโลกนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วทุกคนว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แฟร์ค่อนข้างมากเลยนะครับผมเพราะว่า ทันทีที่เราเล่นอันนี้ใช่ไหมครับ การ์ดเนี่ยจะถูกทำให้เป็นเลเวล 10 ทันทีนะผม และเอฟเฟกของ rune จะไม่มีผลก็คือทุกตัวเวล 10 หมดและ rune ไม่มีผล เราก็จะเป็นเหมือนว่าถ้าตัวเราดีนะผมอะเราก็สู้ได้ดีเทคนิคเราดีเราก็สู้ได้ผมแล้วก็จะมีในเรื่องของแบนและ pick โผล่มาด้วยก็จะแบน2ตัวนะครับผมฮะเกตตัวไหนแล้วก็แบนตัวนั้นทิ้งแค่นั้นแหละผมส่วนของรางวัลนะครับทุกคนก็จะมีชนะ2ครั้งได้หิน skill ชนะ4ครั้งได้ 3,000 หินฟ้านะครับผมนะชนะ10ครั้งได้การ์ดเปิดอีก10ใบนะผมครับแล้วก็ชนะ10ครั้งนี่ได้การ์ดตำนานด้วยนะผมบอกเลยครับว่าของมันต้องโดนหมดนี้นะผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอ Summoner War Lost Centuria นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยครับผมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย